วันนี้จะมาทำแกงส้มผักรวมนะ ผักจะออกมาสีสวยนะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคนิคการทอดปลานะ แบบว่ากรอบสวยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะ อย่างแรกอันนี้เป็นปลาทับทิม จะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้นะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ในคลิปแม่โอหั่นเป็นท่อนมานะคะ อ่ะ ก็แม่โอก็จะเอาส่วนหัวเก็บไว้นะ จะไม่นำไปทอดนะคะ ก็จะเอาแต่ช่วงตัวเนาะไปทอด อ่ะ ในขั้นตอนการทอดนะ เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะ ด้วยไฟกลาง ไม่ต้องใช้แบบไฟร้อนจัดนะ ไฟกลางก็พอ และก็รอให้น้ำมันร้อนนะ เราถึงจะใส่ปลาลงไปนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย ปลามันจะติดกระทะนะคะ ถ้าเกิดน้ำมันร้อน เราใส่ปลาลงไปอย่างนี้นะ ใส่ไปก็ทอดไปอย่างนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก จนรอเขาเข้มสีเข้มแบบนี้ แล้วเราลองแซะดู ถ้าเกิดขยับได้ก็สามารถพลิกได้แบบนี้ ก็ถือว่าปลาของเราใช้ได้นะคะ ทอดต่ออีกนิดนึง ให้กรอบนิดนึงนะคะ เพราะเราจะไปทำแกงส้มเนาะ อ่ะ พอกรอบได้ที่เราตักขึ้นเลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพักปลาไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะคะ ใส่หัวปลาที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปต้ม ต้มให้หัวปลาสุกนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปโขลกกับพริกแกงเนาะ พอหัวปลาสุกเสร็จเรียบร้อย เราตักขึ้นเลยค่ะ ตักแยกออกมานะคะ แล้วก็น้ำซุป น้ำที่ต้มปลาเราเก็บไว้ไม่ได้ทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นน้ำแกงกันนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนพริกแกง อันนี้เป็นพริกแกงส้มนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ใส่ไปเลยเนาะ และทีนี้เราก็แกะเนื้อปลาจากหัวเมื่อกี้ที่เราต้มนะคะ ใส่ไปนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่ที่มันติดหัวปลามาก็พอ ตำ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 นะคะ พอให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เนื้อปลาละเอียดนิดนึงเนาะ อ่ะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำแกงกัน น้ำแกงเดือด แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ไม่ต้องคนแค่บีบีบีให้เขาจมน้ำอย่างนี้ก็พอนะคะ แล้วก็เราจะตั้งให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ ในระหว่างตั้งน้ำแกงเรามาต้มผักลวกผักกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เพิ่มความหวานเนาะ แล้วก็ใส่เกลือป่นเพื่อให้สีสันของผักเราสวยงามนะคะ อ่า ต้มให้น้ำเดือดนะ แล้วอันนี้เป็นดอกกระหล่ำนะคะ น้ำหนักประมาณ สองร้อย กรัมโดยประมาณนะคะ อ่ะ ก็ลวกลงไปนะ ลวกพอให้เขาสุกตามที่เราต้องการนำมานอกน้ำ อ่ะ น้ำเย็นนะ อ่า และทีนี้พอเขา อ่า หายร้อนแล้ว คนพอเขาหายร้อน เราตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นนะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดไว้นะ ให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ พอเราตักผักดอกกระหล่ำขึ้นเสร็จเรียบร้อย เราตามด้วยผักกาดขาวนะ ผักกาดขาวลวกแป๊บเดียว พอให้เขา อ่าแบบว่าน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบก็พอแล้วนะคะเนี่ยคนให้ทั่วพอทั่วแล้วพอเราเห็นมันพอสลบน้ำเดือดขึ้นมาก็ตักขึ้นได้เลยนะคะเหมือนเดิมนะพอตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยน็อกน้ำเย็นนะคะการน็อกน้ำเย็นจะช่วยให้ผักของเรากรอบนะเวลาทานมันจะได้อร่อยนะคะอ่ะโอเคแล้วทีนี้เราก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำเหมือนเดิมนะคะต่อมาอันนี้เป็นถั่วฝักยาวหั่นท่อนตามชอบนะรอให้น้ำเดือดก่อนนะแล้วค่อยใส่ถั่วฝักยาวลงไปลวกให้เขาเป็นสีเขียวแบบนี้ก็ตักขึ้นเลยนะคะอ่ะตักขึ้นแล้วก็น็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมนะพอเขาคลายร้อนเสร็จเรียบร้อยก็ตักขึ้นพักนะไม่ได้แช่ทิ้งไว้นะคะให้เขาหายร้อนแล้วเราก็ตักขึ้นออกมาพัก สะเด็ดน้ำไว้นะคะแล้วต่อมานะคะพอเสร็จจากถั่วฝักยาวเรียบร้อยละเราจะแครอทไม่โอจะใส่แครอทนะคะอันนี้อ่ะก็แครอทก็ปอกให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะตักขึ้นนะลวกประมาณสักสองนาทีก็พอไม่ต้องนานนะคะแล้วก็น็อกน้ำเย็นเนาะอ่ะน็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยคลายร้อนก็ตักขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่ะก็มันจะพอเหมาะพอเจาะน้ำแกงของเราก็จะ เดือดละเราก็ปรุงรสเลยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสัก หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำมะขามเปียกสัก ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมะขามเปียกก็ทำไม่ยากนะคะก็น้ำมะขามเปียกห้าสิบกรัมเออมะขามเปียกสิแล้วก็น้ำร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะแช่ทิ้งไว้จนเขาอืดเขานิ่มแล้วเราก็ใช้ช้อนขยำขยำขยำบี้บี้แบบนี้แหละก็ได้ข้นๆก็นำน้ำเข้ามาใช้นะคะใส่ลงไปสักนั่นแหละ ห้าถึงหก ช้อนเนาะใครชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มเติมได้นะคะอ่ะโอเคพอเขาเริ่มเดือดแล้วเราก็ตักฟองออกนะคะเพื่อความน่ากินของ แกงส้มของเรานะคะอ่ะพอเขาเดือดอีกรอบได้ที่ปรุงรสได้ที่ละเรามาจัดเสิร์ฟอันนี้จะเสิร์ฟเป็นหม้อไฟนะคะใช้หม้อเล็กๆนะวาง อ่ากระดาษอ่าไม่ใช่กระดาษสิ ผักกาดขาวแล้วก็ปลาทอดของเราไหมปลาทอดของเราจะเป็นชิ้นสวยงามเขาติดกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะก็แกะออกได้ง่ายเห็นไหมเขย่านิดนึงก็ออกละนะคะไม่ต้องไปซีเรียสเลยเรื่องนี้เนาะพอเสร็จเรียบร้อยก็นำอ่าผักลวกของเรานะคะ มาใส่ไว้ข้างบนแบบนี้เห็นไหมสีสันจะสวยงามน่ารับประทานนะคะเอาไว้ทำทานกันที่บ้านนะในครอบครัวเนาะก็ทานอุ่นๆร้อนๆนะตั้งหม้อไฟให้เดือดๆนิดนึงนะคะทานกันนะทานคู่กับข้าวสวยก็ได้นะไข่เจียวสักหน่อยโอ้โหเข้ากันนะอ่ะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ